คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าเหยื่อในอาณาจักรสัตว์สุดฮิตเป็นที่หมายปองของสัตว์นักล่าในแอฟริกาอีกชนิด ก็คือสัตว์เช่นหมูป่าเหล่านี้ ที่พวกมันมักจะโดนสัตว์นักล่าในผืนป่า จัดการเผด็จศึกเพื่อกินได้อยู่บ่อยครั้ง แต่ทว่าเจ้าหมูป่าเหล่านี้ ไม่ได้จะอ่อนแอและยอมแพ้ง่ายไปทุกตัวนะครับ เพราะว่าหมูป่าบางตัว มันก็พร้อมจะสู้จนยิบตา และโต้ตอบนักล่าได้อย่างสาสมด้วยเช่นกัน รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอเสนอเรื่องราวของห้าเหตุการณ์ ที่หมูป่าสามารถเอาตัวรอดจากนักล่าและตอบโต้พวกมันได้อย่างสาสม ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ เหตุการณ์แรกเป็นนักล่าอย่างจระเข้ครับท่านผู้ชม ที่ต้องเสียท่าโดนหมูป่าตอบโต้ จนตัวของมันต้องจุกไปอีกนานแสนนาน โดยในขณะที่ครอบครัวหมูป่าฝูงหนึ่งกำลังหาของกินอยู่บริเวณริมบึง จระเข้ขนาดกลางตัวหนึ่งพยายามจะโจมตีฝูงหมูป่า เพื่อหวังจะจัดการหมูป่าตัวใดสักตัวในฝูง แต่ทว่าลูกๆหมูป่าและพ่อแม่ฝูงนี้ รับรู้ถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึงได้เป็นอย่างดี พวกมันจึงพลิ้วตัวหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิด อีกทั้งพ่อแม่หมูป่ายังจัดหนักใส่จระเข้ด้วยการพุ่งชน จนจระเข้ตัวนี้บอบช้ำไปทั่วลำตัวแม่ไม่รู้ว่าจะชื่นชมในความพลิ้วไหวของหมูป่าในการหลบหลีก หรือจะสมน้ำหน้าความอ่อนหัดของจระเข้ตัวนี้ดีไม่รู้นะครับเนี่ย หากวันใดวันหนึ่ง สัตว์นักล่าที่เก่งกาจอย่างเสือดาว ต้องการจะล่าหมูป่าเพื่อกินเป็นอาหาร ท่านผู้ชมหลายท่านก็อาจจะคิดว่าเป็นวัฏจักรที่ไม่น่าจะมีอะไรผิดเพี้ยนใช่ไหมครับ แต่ทว่าเสือดาวตัวนี้แอดคิดว่ามันน่าจะเป็นเสือดาวที่อ่อนหัด และเป็นเสือดาวที่หน่อมแนมที่สุดเป็นแน่ เพราะหลังจากที่มันพยายามจะเผด็จศึกหมูป่า มันเกิดพลาดท่าอย่างร้ายแรง และโดนหมูป่าเหล่านี้รุมกัดและพุ่งชน จนตัวของมันต้องระบมไปทั้งตัว โอ้โห แทนที่เสือดาวจะเป็นฝ่ายฉีกเนื้อหมูกินแบบชิวๆกลายเป็นเสือดาวเองที่โดนหมูป่ารุมงับซะอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านลองนึกดูเล่นๆครับ ถ้าหากหมูป่าตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ต้องพลัดหลงมาเจอกับไฮยีน่า สัตว์ที่มีพละกำลังในการกัดที่มหาศาล และในครั้งนั้นไฮยีน่าอยู่รวมตัวกันเป็นฝูง ภาพที่แล่นขึ้นมาในหัวของทุกๆท่าน ก็น่าจะเป็นฝ่ายของไฮยีน่าที่รุมกินหมูป่าแบบบุฟเฟ่เป็นแน่ใช่ไหมครับ แต่สำหรับเจ้าหมูป่าตัวนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกท่านคิดครับ เนื่องจากเมื่อมันได้พบเจอกับฝูงไฮยีน่า มันกลับไม่ได้เกรงกลัวต่อศักดิ์ศรีของนักล่า หรือจำนวนของไฮยีน่าเลยแม้แต่น้อย แถมยังเป็นฝ่ายวิ่งขับไล่ไฮยีน่าที่เข้ามาใกล้อีกตั้งหลายครั้ง จนไฮยีน่าต้องถอดใจและถอยห่างไปในภายหลังแม่ไฮยีน่าอยู่กันตั้งเยอะแท้ๆแต่ยังไม่กล้าจู่โจมหมูป่า ไม่รู้ว่ามันอิ่มหรือว่ามันไม่กล้ากันแน่นะครับท่านผู้ชม หนึ่งนักล่าในผืนป่าที่ชอบกินหมูป่าเป็นชีวิตจิตใจ ก็คือสัตว์นักล่าเช่นสิงโตเหล่านี้ครับ ที่พวกมันพร้อมจะล่าหมูป่าแทบทุกครั้งที่มันทั้งสองได้พบเจอหน้ากัน แต่ทว่าเหตุการณ์นี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับท่านผู้ชม สิงโตถึงโดนหมูป่าจัดหนักได้ถึงเพียงนี้ โดยหลังจากที่สิงโตเพศเมียเข้าจู่โจมหมูป่าได้ไม่นาน หมูป่าที่น่าจะโดนเผด็จศึกไปแล้วกลับตั้งหลักขึ้นมาได้ และจัดหนักจัดเต็มด้วยการพุ่งชนสิงโตอยู่หลายที จนสิงโตได้แต่นั่งเอ๋ออยู่กับที่ ก็จะลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีไปในท้ายที่สุดแม่ไม่รู้ว่าสิงโตโดนมนต์สะกดอะไรเข้าไปนะครับท่านผู้ชม มันถึงนั่งนิ่งให้หมูป่าเล่นงานจนเสียท่าได้ เหตุการณ์สุดท้ายเป็นการตอบโต้ของหมูป่าที่สวนกลับสัตว์นักล่าอย่างเสือชีต้าจนเสือชีต้าต้องวิ่งหนีจนน้ำบาน โดยในขณะที่เสือชีต้าตัวหนึ่งกำลังแอบด้อมๆมองๆหมูป่าแม่ลูกกลุ่มนี้เพื่อหวังจะเข้าไปช่วงชิงลูกหมูป่าในกลุ่มและเมื่อมันได้จังหวะมันจึงรีบวิ่งเข้าไปจู่โจมหมูป่ากลุ่มนี้ทันทีแต่ทว่าหมูป่าไม่ยอมให้เสือชีต้าเคี้ยวง่ายๆครับเพราะว่าหลังจากที่แม่หมูป่าตั้งตัวได้มันได้วิ่งเข้าชนเสือชีต้าจนลอยเคว้งอยู่บนอากาศทำให้เสือชีต้าผู้หิวโหยตัวนี้ต้องวิ่งหนีแม่หมูป่าตัวนี้อย่างไม่คิดชีวิตนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของ ห้า เหตุการณ์ที่หมูป่าสามารถเอาตัวรอดจากนักล่าและตอบโต้พวกมันได้อย่างสาสมซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้รายการของเราจัดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเราก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ